สองตัว แต่ที่รู้ๆ super mega win หนึ่งหมื่นแปดร้อยสามสิบบาท คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับผมดูผมคนเดิมเพิ่มเติมคนใช้เชื้อสายนะคะและผมในเกมคุสรอยัลในทุน หนึ่งพัน บาทเริ่มต้นเป็นละร้อยบาทมา หมุนเข้าไปเลยยังไงโอ้โหมาแล้ว lobster ยังไงแล้วไปต่อครับผม เจ วาย มาไปอีกครับผมแต่ไปครับผมไปยาวผมแปดสิบ เจ็ดสิบมาให้หมดจังหวะนี้ ยังไงโอ้โห วายมาแล้วขยับมาขยับขยื่นสองตัวจังหวะนี้แตกไป สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ยังไงแล้ววายไปหนึ่งตัว ไว้หนึ่งตัวหายไปแล้วหายไปแบบไร้ร่องรอยแล้วจังหวะนี้วายมาสามตัวจังหวะนี้ซัดไป สองพันห้าร้อย แล้วโอ้โหขยับขยื่นมาแล้วซัดไปเกือบหมดก็ได้ขนาดนี้รอแล้วนะครับ สี่พันเก้าสิบ แล้ววายไปอีกหนึ่งตัวเหลือสองตัวแล้วจังหวะนี้โอ้โหซัดไปขึ้นกระได สี่พันสามร้อย แล้ววายตัวใหม่มาแล้วผมโอ้โห เค เก้า มาอีก ห้าพันหกร้อย โอ้โห ไม่ได้ big win แล้วครับผม super mega เลยล่ะเงินแล้วรวม super mega ห้าพันหกร้อยแปดสิบห้า บาทแล้วผมโอ้โห มาถึงต้นเกม ห้าพันหกร้อย โอ้โหโหไปเป้าตึงไปเป้า ยังไง เจ เอ วาย มาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบจังหวะนี้ Y มาสามตัวขยื่นไปผมแตกไปสี่ร้อยแปดสิบแล้วมาอีก หนึ่งพันหกร้อย หวานเจี๊ยบผมโอ้โหมา สองพันสี่ร้อย ค่อยๆเพิ่มครับผมค่อยๆค่อยๆบวกค่อยๆแตกครับผม สองพันเก้าร้อย แล้วยังไงจังหวะนี้เพิ่มสามร้อยเราเพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเป็น สามพันเก้าสิบ แล้วจังหวะนี้ Y มาหนึ่งตัวหรือหนึ่งตัวอะไรก็ได้ครับผม แต่ถ้าเข้า free spin เนี่ยเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากรอเลยครับแต่กลางกระดานอย่างนี้ยังไง ห้าพันแปดร้อย แล้วจังหวะนี้ยังไงครับผม super mega ห้าพันแปดร้อยสิบห้า บาทครับผมนี่ ถือว่าเกมดีครับผมเกมดีมีคุณภาพครับผม ยังไงครับผมจังหวะนี้วายต้องเข้าแล้วปะบอกเลยเกมนี้วายเยอะยิ่งดีครับผม มาวายสองตัวไปอีกสามร้อยหกสิบค่อยๆเพิ่มครับผมค่อยๆเพิ่มพูน แล้วแต่ไปครึ่งหนึ่งสี่ร้อยเก้าสิบครับผม แล้วเก้าวายแต่ไปอีก ไปยาวๆผมบอกเลยคลิปนี้ผมจัดแล้วโอ้โหแล้วมาอีกเก้าร้อยครับผม รออะไรเลยครับเกือบหมดกระดานขนาดนี้แล้วมาอีกโอ้โห มาอีกสองพันสอง แล้วโอ้เก้า เจ เอ มาอีก ตอนนี้ที่ สองพันห้าร้อย แล้วยังไงแล้วมาอีกสิบบาทมาทำไมก็ไม่รู้ ยังไงแต่คนจัดแตกชิวจัดกับเงินรางวัลรวม กับเงินรางวัลรวม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า mega win ครับผมโอ้โห เสียจัดชิวจัดแล้วยังไงโอ้โห scatter มาให้ล่อใจหลายรอบด้วยนะพี่ชายมาขนาดนี้เข้าฟรีให้หน่อยก็ได้มั้งยังไงวายมาสองตัวจังหวะนี้ไปครับผม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่พันสอง แล้ว lobster ยังไงแล้ววายมาอีกโอ้โหแล้วโอ้โหซับไปเกิดกลางกระดาน สามพันเจ็ดร้อย แล้วจังหวะนี้ไม่สี่ร้อยห้าสิบเป็น สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ จังหวะนี้วายมาสามตัวแล้วเคมาอีกสามสิบ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วโอ้โหแล้วหายไปแล้วครับผมแล้วกามาโอ้โหแตกนิดเดียวแต่แตกนะครับผม แล้วเงินรางวัลรวม สี่พันสองร้อยสิบห้า บาทแล้วผม mega win นะผมมาเป็นละสองร้อยแล้ว ขออนุญาตติงแล้วผมยังไงจังหวะนี้ยังไงไปต่อแล้วล็อบสเตอร์วายมาแล้วโหเกือบกระดาอีกพันห้าแล้วไงวายสามตัวมาจังหวะนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับสามสอง สามสองบอกเลยว่าไหวชิวจัดแล้วจังหวะนี้ยังไงแต่ไปอีกสามร้อยห้าสิบเป็นสี่พันสามสิบไงสี่พันสามสิบแล้วจังหวะนี้ไม่สองร้อยครับผม ค่อยๆชิวค่อยๆเพิ่มมาผมเราไม่รีบจนเกินไปครับผม กลับมาแล้วมารวม big win อีก สี่พันห้าร้อย อีกแล้วผมโอ้โห ตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน แล้วครับผม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมเราจะไม่รีบจนเกินไปครับผมมาอีกสามสิบมาอย่างไงต่อ ไม่ต้องหวังเยอะผมแต่ครั้งนี้ไม่วายมาหรือวายไม่มีหรือยังไงเทียงไข่ตะไบฟ้าชมพูหรืออะไรยังไง scatter มาทำไมก็ไม่รู้จังหวะนี้หมุนเข้าไปต่ออีกแล้วยังไงหมุนเข้าไปสุด ไปสุดแล้วอยู่ที่ห้าหมื่นไหมคิดถึงห้าหมื่นหรือเปล่าหรือมากกว่าห้าหมื่นแล้วไงสามร้อยห้าสิบไม่ห้าหมื่นก็ใกล้เคียงครับผม ยังไงสิบเก้าวายเลยจังหวะนี้ยังไงวายมาสามตัวจังหวะนี้ก็หวานจะสี่ครับไปสี่พันสองเกือบหมดกระดานไม่ใช่หมดกระดานหมดกระดานเลยดีกว่าโอ้โหแล้วใส่ไปเกือบหมดกระดานหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบครับผม แล้วมาอีกโอ้โห มาอีกสี่พันล้อเลยนะครับแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบมาอีกสี่ร้อยเจ็ดสิบมาหนึ่งหมื่นห้าร้อยยี่สิบครับผม ยังไงโอ้โหห่วงยามาอีกแล้ววายมาอีกยังไงเจโอ้โหเจวายมาอีกสิบบาทมาทำไมก็ไม่รู้ครับผมแล้ว scatter มาทำไมไม่รู้สองตัวแต่ที่รู้ๆ super mega win หนึ่งหมื่นแปดร้อยสามสิบบาทแล้วโอ้โห ถือว่าคุ้มจัดแล้วผมคลิปนี้ในทุน หนึ่งพัน บาทกับคูสรอยัลใครที่ชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปใครอย่าเล่นตามคำแนะนำขอบคุณที่รับชมครับ